โหลดอะไรวะพี่
โหลด แตกไฟล์ เกมมันเกม Android อ่ะ
เออมันแตกอีก แตกแพดอีก200 กว่ากิกอีก24 เทราไบต์เอง พี่ ภาพยังกระตุกเลย <laughs> ตอนโหลดอ่ะ เฮ้ย เสียงเลือกได้
เลือกได้งั้น ภาษาอังกฤษก็มีแต่ภาษา
ซับไตเติล มีภาษาไทยปะไม่มี
มีแต่ภาษาอังกฤษ
อังกฤษเสียงผมเอาจีนดีกว่า นะ ต้องสมัครเหรอสมัครผ่านเว็บด้วยเหรอ
ลอง ไม่ใช่ คืออะไรวะเล่น โซเชียล มันคืออะไรอ่ะแชร์เจอรี่
ได้แล้วของผม มีฝึกด้วยพี่ ฝึกก่อนด้วย เกมอะไรวะเกมกาชาปะเนี่ย แต่มันไม่เขียนว่า loot box มันไม่เขียนว่าตัวละครกาชา
อ่านไม่ออกไอ้สัส
เฮ้ยภาพก็เอาเรื่องอยู่นะพี่ จอมยุทธว่ะ พ่อลูกอ่อนด้วยนะ
是。
是啊，来捉你。
อืม
穷途末路，尚有一饮入喉，
ซามูไรพ่อลูกอ่อนวะเนี่ย
如何？
จอมยุทธผู้พ่อลูกอ่อนวะ
但江南的风和春倒是甘醇，不如你我同往。
ผู้หรู
不去。
怕给我惹麻烦？放心，我只怕他们不敢来。
ฉงเหยินฉงเหยิน
อืม บูนี่ปัดอย่างเท่
อ้าวข้ามกดข้ามไม่ได้หรอวะ
กดข้ามไม่ได้ไงพี่
江夜，
มาแล้ว
你弑父夺玉，
ได้บวกแล้ว
人人得而诛之。
ขี่ม้าแล้ว
看来这玉佩里的秘密
แม่งตามก๊กไอ้สัส
一定有趣。别问，快走，追上去，不能让他带走镇关雪。
ขี่ม้าเฮ้ย เฮ้ยโหมี มีจังหวะให้กดด้วย ขี่ม้า
เสียงโคตรดัง
กดมั่วไปหมด แข็ง
天下共主之人，还有什么不敢说？
เป็นทุกอย่างแล้วพี่เกม
不如你还敢要我刘江南？
กราฟิก P4 เลยอะ
那又如何？取势皆敌，痛快！
อุ้ยโห ต้องกระโดดแล้วกูต้องกด X ด้วย
还用上了飞火。
มีธนูให้ยิงขี่ม้ายิงธนูด้วย นี่ ยิงยากชิบหาย ยิงโคตรยากเลยธนู เฮ้ย
正官诀，正官诀！连修金楼都出手了，你这回惹的麻烦可真不小。
ไอ้ ธนูมี damage
到了吗？
ธนูมันโหดจังวะ
走投无路的日子久了，
ยิงเอาม้ากระจุยเลย
等连张大侠都会说笑了。
เขาว่าท่อมสุดๆม้าตาย อุ้ย ลูกเจ็บ แม่งเล่นตั้งนานเพิ่งจะคลิปได้ มาก็ตีบอสเลยว่ะพี่
อะไรอ่ะกดข้ามคืออะไรอ่ะ
มีบอสด้วย มาปุ๊บก็ตีบอสเลย มันลูกกระจอกโคตรเยอะเลย
这下有趣了，
ล็อก
老规矩。
เล่นยังไง ไอ้เหี้ยไม่สอนกูสักอย่างเลย อ๋อนี่ไง กดยังไง
R2
R2 L L2 มีเลือกท่าด้วยโอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ยพี่ มีสองท่าเองเหรอ
L1 บล็อก
อ๋อมีท่าเสริมอีก
อ๋อ L1 บล็อก
อ๋อมีท่าเกรียนๆด้วย
หลบ
อืมลำ
หลบไงวะ
อืมมีท่าตีหมาด้วย <laughs> เจ๋งได้เลย โอ้โห เท่
ดูมืดๆไงวะปรับความสว่างยังไงวะ
อืมเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ เกมก็โอเคอยู่นะพี่
แพรรี่ R1
อ๋อ ฝึกเสร็จแล้วผมตีบอสเลยว่ะ
แพรรี่
อุ้ย โห แม่งกระโดดกลางอากาศได้สองที โคตรเฟี้ยวเลย ปุ๊บปุ๊บหลบ perfect dodge ได้ด้วย ปุ๊บ ปุ๊บ กันได้หมด โทษทีนะ เอาเรื่องนะเอาเรื่องอยู่โอ้โอ้โอ้ กินยาก่อนกินยาก่อน โอ้โหจัด
无虚无相，吾为武者之皇。
ท่าตีหมาท่าตีหมา อืม อุ๊ย ยา
你的头我收下了。
มาเด็มาเด็ มาเด็บอสเหรอ โคตรเท่เลย จอบชุดจัด แม่งหลบไม่ได้เลย เรียบร้อยว่ะพี่ บอส ตายคาตีนว่ะ นี่ หิ่งห้อย เฮ้ย มีเฟส2อ่ะ หิ่งห้อยเข้าหู บอสเปลี่ยนร่าง นั่นไง หิ่งห้อยเข้าหูโอ้โห เปลี่ยน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อดีตชาติ มีลงกินเหล้า โอ้โห ทำสาวท้องยังไง เสียงไม่ตรงนะ เพื่อนมาช่วย เพื่อนมาช่วย หิ่งห้อยออกจากตา เหมือนดูหนังจีนเรื่องนึงอะ
แนะนำให้มีภาษาไทยจะมัน
江叔，何时才肯让我去江湖上看看呀？
เออ
你想入江湖？
ลูกโตแล้ว
是啊，来往清河的客商和我说了好多事儿，都可好玩了。嗯，有河东八郡、
แต่เสียงไม่ตรงอะพี่
天北九盟，有好多西门派，哦，听说还有人学尽各派武功，成了武林路中鼎鼎有名的江湖侠。
อ๋อแล้วละครวะ
你也想诸派进学吗？
嗯，我勤学苦练，一定也能做到。
อืม
到时候我要和江叔一起，像客商口中的侠客们那样，江湖同游。
โอ้มีสาวๆด้วยนะ
嘿，蝴蝶，
แต่ภาพมันยังไง
ภาพเหมือนจะสวยแต่ก็ไม่สวย พี่เข้าใจว่า ภาพมันแบบกลางๆว่า เหมือนเกมสามก๊ก
อืม
เอ้ยเลือกได้ว่าเราจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เราต้องไปจอมยุทธชายดิ หน้ามนคนเกาหลีหรือเปล่า แล้วมันต่างกันยังไงวะไอ้สองหน้านี้นะ อ๋อแล้วก็เลือก โอ้อันนี้เท่อันนี้เท่ เลือกได้ว่า เราจะไปอยู่เหล่าไหนได้ด้วยพี่โอ้โห อยู่พักมารวะพี่ไปพักมารวะ ตา โหมันแต่งได้เลยเนี่ยแต่งได้หมดเลยอ่ะ ปากคิ้ว สีลูกตา ละเอียดจัด โครงดั้ง แม่งแต่งได้หมดเลยพี่ ศัลยกรรมได้เลย
เกมแต่งตัว
เกมแต่งตัวเลยอ่ะ ทรงผมอ่ะ ผมแบบ เราต้องมีล้นแบบมีสไตล์เอาไม่ได้
บอดี้แท็บ
ต้องแบบ เฮ้ยทรงผม
เอาเป็นผู้หญิงแล้วกัน
ต้องแบบพระเอกหนังจีนหน่อยดิวะ เออทรงนี้แหละ
เราเป็นผู้หญิงได้ไหม
ได้ ชุด ชุดเลือกได้ด้วย
ถ้ามันอย่างนี้เราจะใช้2 ID ด้วยเหรอวะแบบ อีก ID เป็น มันน่าจะมี save 2ช่องนะ
นี่
save ช่องเดียวเหรอ
ผมไม่แต่งเยอะ
เอาเป็นผู้ชายก่อนอ่ะ
ดูหนังจีนเรื่อง
อ๋อเลือกหน้าได้ด้วยเหรอวะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
มันแต่งได้หมดเลยอะพี่
อันนี้มันเลือกอะไรมันมีหน้าตาให้เลือก
ขโมยหยกว่ะโจรขโมยหยก อ๋อต้องมีชื่อด้วย จอมยุทธจรอ่ะ <laughs> ชื่อฝรั่งจัด
นี่โคตรหน้าโคตรหวานเลย
หน้าแบบ
นี่
หวานแบบ สไตล์ หนังจีนอะ
อันนี้ที่เขาแต่งมาให้แล้วไอ้เหี้ยจอห์นวิกก็มา
แต่งแบบจน
ชิบหายแล้ว มีจอห์นวิกด้วย นี่เขาแต่งไว้ให้แล้วนี่ไง
15 ประโยค
จอห์นวิก อ๋อ
เนี่ย จะได้ครบ15ประโยค <laughs> ยาวที่ไหน ทำไงต่อ ชื่อไม่ผ่านนะ มีความเป็นญี่ปุ่นนะ RONIN ไม่ให้เขียนป้ายชื่อด้วย ป้ายชื่อหยกอ่ะ กูเขียนทำหาเลยนะ ใช้ไม่ได้ด้วย เปลี่ยนเป็นชื่อ RONIN นะ ชื่อโคตรญี่ปุ่นเลย อ๋อแล้วทำไมมันทำอะไรไม่ได้อะมันค้างอยู่ตรงนี้ ตั้งชื่อไม่ได้อะพี่ ได้ละ มันขโมยป้ายชื่อเรา โจรขโมยป้ายชื่อ <coughs> เรียบร้อย
老大，老大，你快醒醒啊！
เหล่าต้า ตื่น
站住！
พี่ชายตื่น
不是说好一起去将军祠吗？怎么睡着了呀？
那黑衣人
什么黑衣人？是什么江湖高手吗？
เจ้าเป็นอะไรอ่ะ
在哪里？在哪里呀？
不见了，他只是抢走了玉佩，却没有伤害我。
หยกของข้า
老大，你到底有没有在听我说话呀？老大，我要不理你啦！
เด็กพูดมากใช่ไหม
周红线，你是不是打我了？
啊，谁想打你啦？我叫了你好久，好大声，
แต่น้องน่ารักนะ
你都不响。哎，你刚刚说什么黑衣人啊？在哪里啊？
算了，没什么。
ขำ พูดมากที่เป็นไง
那黑衣人会不会留下什么线索？
กูจู โอ้จู
มันให้ตั้งชื่อด้วยเหรอ
เออให้ตั้งชื่อด้วยพี่กระโดดอย่างเท่เลย open world นะพี่อันเนี้ยของจริงว่ะ เกมฟรีว่ะ open world ว่ะ
这标记是
哇，这是不是哪个大侠要？
มีนามสกุลอีก
那黑衣人墙，去屋子里找找看。
เออต้องตั้งชื่อนามสกุลนะ
老大，你找什么？ <laughs> 好多回。
เฮ้ยแก๊งมังกร
这是
มาขโมยหยก
枪。老大，这有一柄枪，真枪！
哎，小心！
เฮ้ยโอ้โห อาวุธ
好帅！
ได้ทวนมาด้วย
老大，快教我！
又重又利，你别玩这个。
哎，让我摸一下。
โจรทิ้งทวน
我要告韩依依不让你参加开坛宴。韩依依要宣布的那件大事，你不着啦。
เฮ้ยกระบี่ก็มีนี่หว่า
哎，你别跑远，我进屋看看，马上就出来。
เอาแล้วเอาไปเลย
กระบี่
ตั้งไปก่อน
ว้าว นี่ เก็บของยังไง กดลูกศรลง
ไปแล้วพอแล้ว มัน save ไปยังวะเนี่ยมันจะ save อัตโนมัติเนี่ย
อ๋อ นี่ก็ได้อยู่นะพี่
save อัตโนมัติป่ะ
น่าจะ save อัตโนมัติ
พอแล้ว รู้แล้ว
โอ้แม่งกระโดดต้นไม้ได้ด้วยพี่ ต้นไผ่อะ เกาะต้นไผ่ต่อได้ด้วย
แล้วคืออะไรอ่ะนี่มันให้ตั้งชื่ออะไรอ่ะ
<laughs> กดสี่เหลี่ยมๆค้างๆไว้เลยพี่เวลาตั้งพี่ตั้งเสร็จอ่ะกดสี่เหลี่ยมค้างอะพี่เลือกเอาเลย
อ้าวมันไม่มัน อะไรคือยังไงมันต้องตั้งอ๋อต้องตั้งชื่อก่อนเนาะ
มีหีบสมบัติด้วย ตั้งชื่อก่อน
ชื่อหยกหยกเราเหรอ
啊！
ใช่ เราน่าจะต้องไปทวงหยกคืนป่ะพี่
竟然还有个暗格，以及给江叔的信，让江叔去找田一，先收起来，说不定和江叔的去向有关。这个灵位，
เฮ้ย อืม
那黑衣人只是唉，
อืม
猜不出来。
เอาไม่เห็นไปไหนเลย
韩一说开坛宴要宣布一件大事，
อ่ะตั้งไม่ได้อีกเหรอต้อง YMA
或许
โอ้โหนี่เก็บของมาเต็มตัวเลยเนี่ย
是江叔的消息。
笑我干嘛呀？我还在生气呢。
น้องน่ารักมากเลยนะ
走吧，没，
啊，你是不是想骗我？
แต่พูดมากที่เป็น
哪有什么黑衣人？
你就是骗我，现在什么都……
这样吧，反正回去也要过将军祠。
啊，真的吗？我们现在就大了。
เกมมันยังไงไม่รู้แบบ
老大，韩姨要宣布的是什么事呀？
เหมือนหุ่นกระบอก
不知道，也许准了我去江湖学艺。
哎，
มีตั้งค่า
那你带上我。
โอ้โห การจัดเรียงนี่แบบ เหมือนเล่นโยกังไงไม่รู้อะพี่
哎，那个黑衣人是不是个大侠呀？
มีเหล้าให้กินด้วย
我就说，清河来了好多人，这次肯定能找到大侠的。
ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วนะ ก็กราฟิกก็โอเคนะพี่ มันไม่ได้แย่นะ ก็ลื่นไหลนะเล่นอ่ะ